เป็นที่น่าเสียดายนะคะที่ทีมวอลเลย์บอลชายหาดสาวไทยความหวังหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในรายการนี้พลาดท่าแพ้กับญี่ปุ่นไปอย่างสนุกค่ะหนึ่งต่อสองเซตทำให้ช่วงบ่ายวันนี้ต้องไปชิงอันดับที่สามกับออสเตรเลียสองแทนค่ะ วอลเลย์บอลชายหาดเอเชียนทัวร์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประเภททีมหญิงรอบรองชนะเลิศทีมไทยหนึ่งวรพัฒน์สอนดารารงค์กับธนรัฐาอุดมชวีเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกมครั้งที่สิบเจ็ดที่เกาหลีใต้เมื่อปลายปีที่แล้วเปิดสนามมาพบกับคู่ปรับอย่างญี่ปุ่นหนึ่งนิชิโบริทาเคมิและมิโซเอะซายากะ เซตแรกทีมไทยพลาดตีเสียเองบ่อยครั้งค่ะแพ้ไปก่อน สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด จากนั้นสองสาวเมืองร้อยเอ็ดคู่มือสามของรายการแก้เกมมาใหม่พลิกกลับมาชนะได้บ้างทำให้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตก็ต้องดวลกันจนถึงเซตตัดสินก่อนจะเป็นญี่ปุ่นมือสองของรายการที่เล่นได้นิ่งกว่าบวกกับทีมเวิร์กแน่นอนกว่าช่วยกันทำแต้มเอาชนะไทยไปอย่างสนุก สองต่อหนึ่ง เซตสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปดวลกับวานูอาตูที่ชนะออสเตรเลียสองมาสองเซตรวด ซึ่งก็ถือเป็นการรีแมตช์คู่ชิงชนะเลิศในรายการ Thailand Challenger ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเมื่อปลายปีที่แล้วอีกด้วย ทางด้านสองสาวไทยก็เผยว่าจากผลงานผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศก็ถือว่าตรงตามเป้าหมายที่วางเอาไว้จากนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขค่ะในเกมนัดสุดท้ายที่จะดวลกับออสเตรเลียสองช่วงบ่ายวันนี้
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ผลออกมาจะเป็นยังไงก็ตาม คือเป้าหมายของเราเรา เราตรงตามเป้าหมายของเราแล้วที่เข้าสี่ทีมค่ะ
แล้วได้ดูเกมกับออสเตรเลียมาบ้างไหมคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเพราะรูปร่างเขาก็สูงใหญ่กว่าเรา
ก็ รูปร่างสูงใหญ่ก็จริงแต่ความคล่องตัวเขายังไม่ค่อยดีเราจะเอาบอลบอลวางมาเล่นกับเขาอะค่ะ
สำหรับไฮไลท์ช่วงบ่ายนัดชิงอันดับสามระหว่างไทยกับออสเตรเลียก็จะเริ่มขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกานะคะจากนั้นเป็นนัดชิงชนะเลิศญี่ปุ่นดวลกับวานูอาตูค่ะซึ่งจะแข่งขันกันที่สนามโรงเรียนเทศบาลบ้านนาเหนืออำเภอทุ่งสงสมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพโสภิตทุยเวียงรายงานจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ